แบบนี้ก็หวานปากเป๊ป กูเดล่าสิครับ โอ้โหแมนซิตี้ครับจัดให้ไม่อั้นนะครับถ้าหากว่าเป๊ป กูเดล่าเนี่ยถูกใจใครในฟุตบอลโลกปลายปีนี้ ดึงมาเลยนะมีงบเสริมทัพให้ 100 ล้านปอนด์สำหรับบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โห อัดหนักอัดเต็มให้เลยนะครับไม่อั้น อันนี้ครับเป็นข่าวจากสื่ออย่างเดอะซันครับบอกว่าบอร์ดบริหารของแมนซิตี้เนี่ยเตรียมงบเสริมทัพให้เป๊ป กูเดล่าครับเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคม หากว่ามีใครที่โดดเด่นในฟุตบอลโลกนะครับเอามาเลยนะฮะ กุนซือชาวสเปนอย่างเป๊ป กูเดล่าครับยืนยันแล้วนะว่าปิดจ็อบสำหรับตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังได้ตัวเออริง บลาวฮาแลนด์เคลวินฟิลิปฮูเลียนอันวาเรสรวมไปถึงเซกิโอโกเมสมาร่วมทีมครับโดยรวมเนี่ยใช้เงินไปแล้ว104ล้านปอนด์สำหรับนักเตะใหม่นะครับ อย่างไรก็ตามครับทีมเนี่ยก็ได้เงินเข้าสโมสรก้อนใหญ่ก้อนโตเลยกับการปล่อยแข้งออกจากทีมครับโดยมีนักเตะที่ทำเงินอย่างหนูริงครับราฮิมสเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุสพี่บ่าวแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับ จากสื่ออย่างเดอะซันครับบอกว่าบอร์ดบริหารของแมนซิตี้เตรียมงบเสริมทัพให้เป๊ป กูเดล่าเพิ่มอีก100ล้านปอนด์สำหรับตลาดเดือนมกราคมหากมีนักเตะคนไหนที่โชว์ผลงานเข้าตาของเป๊ปเนี่ยในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในช่วงปลายปีนี้นะครับโอ้โหมีเงินเสริมทัพให้ไม่อั้นนะครับเอามาเลยเป๊ป แต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเพิ่งโชว์ฟอร์มโหดครับเมื่อคืนเนี่ยยอดเยี่ยมเลยครับยิง4ประตูรวดแซงเอาชนะคริสตัลพาเลซเมื่อคืนนี้ครับ4-2โอ้โหถือว่าสุดจัดประหลัดบอกครับเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์เมื่อคืนโอ้โหของหนักของแรงนะครับแฮตทริกแรกของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับจะโหดไปไหนพี่บ่าวนะครับโหดจริงนะจอมันบรูนะครับโอ้มีงบนะมีงบให้100ล้านปอนด์นะถ้าหากว่าถูกใจใครในฟุตบอลโลกสำหรับเป๊ป กูเดล่า อันนี้ก็คือทางบอร์ดบริหารของแมนซิตี้ครับให้ไม่อั้นจริงๆนะครับ